สืบเนื่องจากวิกฤตในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า ทำให้ครูต้องปรับวิธีการในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และนำสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ ทั้งนี้ครูจะต้องปรับวิธีการเรียนและเปลี่ยนวิธีการสอน ซึ่งดิฉัน นางสาววัชราภรณ์ เพ็งสุข ได้รับมอบหมายให้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ และรายวิชาคอมพิวเตอร์เพิ่มเติม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ทั้งนี้จึงได้ออกแบบและสร้างเว็บไซต์เพื่อเป็นสื่อและเทคโนโลยีในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้ดิจิตอลแพลตฟอร์ม ซิมดิฟ โดยเนื้อหารายวิชาได้จัดเป็นระบบสารสนเทศในแต่ละหน่วยการเรียนรู้ ออนไลน์บนระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ชื่อเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วี ขีดเพ็งสุข ดอท ซิมดิฟ ดอท คอม อีกทั้งการใช้ดิจิตอลแพลตฟอร์ม สเว ผู้เรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนในแต่ละสัปดาห์ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ ทุกเวลา และทุกโอกาส ตลอดจนการใช้แอปพลิเคชัน Starfish Class เพื่อเป็นเครื่องมือทางเทคโนโลยีที่ช่วยในการวัดและประเมินผล อีกทั้งการประยุกต์ใช้เครื่องมือทางเทคโนโลยีอย่างหลากหลาย การจัดกิจกรรมการเรียนรู้นี้ส่งผลให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัล จากการฝึกปฏิบัติในการออกแบบและสร้างเว็บไซต์ของตนเอง ผู้เรียนประมวลผลงานของตนเองในรูปแบบแฟ้มสะสมผลงานออนไลน์บนแพลตฟอร์ม Sway อีกทั้งการนำเสนอผลงานในรูปแบบคลิปวิดีโอ ตลอดจนการจัดทำแผนผังความคิดด้วยโปรแกรมต่างๆ ตามความถนัดของแต่ละคน ดังรายละเอียดงานที่ได้รับมอบหมายจากครูผู้สอน การจัดกิจกรรมจึงถือว่าตอบโจทย์ในยุคการเรียนการสอนปัจจุบัน ส่งผลต่อการพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีการประยุกต์ใช้เครื่องมือทางเทคโนโลยีได้อย่างเหมาะสม มีคุณภาพ และสามารถเป็นแบบอย่างที่ดี แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้สนใจ อีกทั้งการพัฒนาต่อยอดเว็บไซต์ในรูปแบบ สาม ภาษาในปัจจุบัน